ก็จะมีเป็นแบบรับน้องเนอะแล้วก็มีเป็นค่ายส่วนใหญ่จะเป็นค่ายก็มีค่ายทำแบบฟิสิกส์นะฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกเนี้ย
กับค่ายที่เด่นๆเลยตอนนี้ที่พี่เจอมาก็จะเป็นค่าย To Be Smart ค่าย To Be Smart หลักๆก็จะมีแบ่งเป็นดูดาว กับทำแลบทำแลบที่ค่าย
แล้วก็อีกค่ายหนึ่งครับเป็นค่ายแรงบันดาลใจ ค่ายแรงบันดาลใจจะเป็นค่ายที่เรา ได้ไปออกนอกสถานที่ครับที่ไปหาแรงบันดาลใจนะครับมาต่อยอดนะครับงานทางวิทยาศาสตร์ครับหรือแบบเป็นพวกภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเราก็อาจจะนำมาเป็นความรู้ครับไปต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้ครับ
ก็จะมีทำโครงงานนะครับก็ทำโครงงานประกวดนะแล้วก็จะมีเป็นทำแลบทดลองในห้องเรียนอะไรอย่างนี้ แล้วบางครั้งครูเขาจะให้ทำคอนเทนต์ลง TikTok ด้วย ก็คงเป็นค่ายติวแหละครับเพราะว่าแบบเออที่ชอบเนี่ยเพราะว่าทางวิทยากรเขาสอนแบบสอนสนุกเนอะแล้วก็เป็นแบบ ก็ยังมีแบบกิจกรรมตอบคำถามแล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยคือแบบตอนแรกเราอะก็คิดว่ามันจะน่าเบื่อนะเพราะว่ามันเป็นค่ายติวแหละแต่แต่พอได้เข้าร่วมกิจกรรมจริงๆนะมันก็สนุกนะ
จากใจผมนะครับกิจกรรมที่ผมชอบที่สุดครับตั้งแต่อยู่ห้อง Smart Sci มาคือกิจกรรมค่าย To be Smart in Science ครับเพราะมันเป็นกิจกรรมที่เราจะได้เปิดโลกเกี่ยวกับดาราศาสตร์ครับ ก็มันก็คือการดูดาวแหละครับแต่ว่ามันไม่ใช่ดูดาวแบบผ่านตำราหนังสือหรือว่ามือถือครับเราจะได้ดูผ่านกล้องโทรทัศน์ของจริงเลยครับเหมือนกับกาลิเลโอครับประมาณนั้นประมาณนั้นเลยครับ
ก็เฮฮากันดีครับเป็นกันเองนะแล้วแบบมีเวลามีเรื่องอะไรก็ช่วยๆกันครับ
ตั้งแต่ผมเข้าห้อง Smart Sci มาครับตอนแรกเอาจริงผมก็ไม่ได้รู้จัก ใครว่าอะไรมาก่อนนะครับแต่ด้วยความที่ว่าทุกคนครับก็ค่อนข้าง friendly มากเลยครับทำให้การที่เราจะปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆครับภายในห้องมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับแล้วแถมแบบเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ แบบ ใจดีครับเวลาเรามีปัญหาอะไรเขาก็พร้อมช่วยเหลือเราตลอดครับ
ก็เรียนหนักนะก็เป็นห้องพิเศษแหละมันก็มีเรียนเสริมอะไรพวกนี้บ้างนะแต่ก็แบบไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าหนักขนาดที่ว่าไม่มีเวลาไปทำสิ่งที่ชอบนะอย่างผมเนี่ยชอบเล่นเกมมันก็ยังมีเวลาไปเล่นเกมอยู่
อันนี้นะครับผมในความรู้สึกผมนะก็แอบยากอยู่ครับแต่ก็ว่ามันก็ไม่ได้ว่ายากเกินที่เราจะ ทำได้ครับ คือมันอยู่ที่การ ทบทวนเนื้อหาครับแล้วก็ตั้งใจเรียนตลอดเวลาครับการบ้านก็พยายามอย่าให้ค้างนะครับเพียงแค่ทำแค่นี้ครับก็สามารถที่จะเอาตัวรอดอยู่ในห้อง Smart Sci ได้แล้วครับ
ชอบเล่นเกมครับ
ส่วนตัวชอบนั่งเคลียร์การบ้านแล้วก็ เล่นเกมบางทีครับ
ให้ความรู้ครับ แล้วก็ให้ของกินด้วยตอนไปค่ายของกินเยอะ เออสำหรับใครที่แบบสนใจนะผมก็แบบ จะบอกว่าเข้าเลยครับโอกาสมีครั้งเดียว
ห้องดีมาก
เยี่ยมจริงๆ